ทำตาสองชั้นที่ธีรพรคลินิกมาหกเดือนแล้วค่ะ ก็เป็นคนตาเล็กแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองชั้นตาเยอะตาใช่หนังตาเยอะแล้วก็ตาสองชั้นหลบใน ถอดแว่นแล้วไม่มั่นใจค่ะแล้วเหมือนใกล้ช่วงจะรับปริญญาด้วยก็อยากจะถ่ายออกมาสวยๆก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ
ไหนลองถอดแว่นให้ดูหน่อยฮะ นี่คือชะตาหกเดือนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รูปตอนรับปริญญานี่กี่เดือนแล้วนะครับ
ทำมาประมาณสองเดือนไม่ถึงเลยค่ะเพราะว่าแผลมันแทบ ไม่เห็นเลยค่ะ
นี่คือแผลหกเดือนเนาะ
เพราะว่าด้วยความที่ แผลเล็ก เป็นกรีดสั้น แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเป็นแผลเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณหมออะไรทำให้นะครับ
คุณหมอขันติค่ะ
รีวิวคุณหมอคันติให้ฟังหน่อยฮะ
คุณหมอขันติก็ ใจดีใจดีมากเลยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นกันเองแนะนำ ว่าแบบเราควรจะเป็นแบบนี้นะตาเป็นธรรมชาติหรือว่าแบบชั้นกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่ๆพนักงานที่นี่ก็คือบริการดีทุกคนค่ะก็คือแบบขึ้นมาส่งหาคุณหมอหรือว่าแบบ แนะนำอะไรถามได้หมดทุกคนเลยค่ะคุ้มค่ะเพราะว่าเหมือนกับ จ่ายทีเดียวจบยาอะไรที่มารับทีหลังก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรแล้วอะค่ะก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะทำ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะหรือดูเคสรีวิวอื่นๆก่อนก็ได้ถ้าเห็นก็คือมันมั่นใจได้เลยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยมี ที่เป็นแผลหรืออะไรทุกคนออกมาสวยสวยกันหมดเลยอะค่ะ